สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ แอท gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้มีของเข้ามาใหม่อีกแล้ว เป็นในทางด้านของการ collab กับมอเตอร์ไซค์ Ducati นะคะ ระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด วันด้วยกันมารูปแบบของกล่องสุ่มนะ จะมีตัว rare นะคะ อยู่สองตัวด้วยกัน เขาจะมีลูกเล่นในการเบิร์นล้อด้วยนะ ตัว rare เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์มีลูกเล่นนะคะ ในส่วนของเห็นไหม อันนี้หน่อยๆก็เอาแล้ววะ อีกตัวหนึ่งมีปะ อีกตัวหนึ่งไม่มีนะคะ ก็เป็นสีแดง คล้ายๆตัวธรรมดาเลยนะ ไม่ต่างกันเลย แล้วก็ไม่มีลูกเล่นอย่างอื่นแล้วนะคะ นอกจากเบิร์นยาง มีทั้งหมดสี่คันนะ เป็นตัวธรรมดาสองนะคะ ตัวแรสอง ส่วนชุดนั้นคุ้นๆมาก เหมือนเข้ามาสุ่มในรถที่เขามีการ collab รถ skin รถสี่ล้อ อย่างวะ มี skin กระเป๋านะคะ อืม skin หมวก มีชื่อติดด้วย ก็ skin ปืนเก่า ส่วนชุดนั้นนะ เป็นของม่วงนะ ชุดโอเคอยู่นะ ของม่วงเนี่ย น่าจะได้กันแหละ สุ่มครบสิบครั้งนะคะ ลุ้นรับของม่วงหรือชมพูนะ การันตีนะ ครบยี่สิบห้านะคะ ของชมพูหนึ่งชิ้น ทุกๆการสุ่มห้าสิบกล่องนะคะ ลุ้นรับของเจ็ดอย่างนี้นะ สักคันหนึ่งก็ได้ อ่ะ ไม่อะไรมาก จะสุ่มสักหนึ่งร้อยกล่องให้ดูกันนะคะว่า จะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะ โอ้ การันตีของชมพู ไม่มีอะไรบูบา การันตี ฮะ เดี๋ยว ได้ง่ายไปบ่ดิ อันนี้คือตัวแรตัวแรกเลยนะใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูหน่อย โอ้ย มีรีวิวให้ดูแล้วเว้ย <laughs> เดี๋ยวในคลิปจะเอาให้ดูกันนะคะ ในโหมดฝึกซ้อมแล้วกันเนาะ หยุดสุ่มได้แล้วมั้งเนี่ย คันเดียวก็พอแล้ว ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้นะ ยังไม่ได้ชุดม่วงเลย เข้าท่านะชุดม่วงอ่ะ ไป พิวสามสิบ อันนี้การันตีได้กระเป๋านะคะ ไม่หวัง ไม่หวังอะไรแล้ว อ่ะ กดข้ามแล้วกัน ไป โอ้ ไม่แย่นะ สองคันแล้วนะ อ่ะ ห้าสิบ สวย สวย ไปต่ออีกห้าสิบอ่ะ โอ้ย รองเท้ามาแล้ว เดี๋ยวนะ ของม่วงออกยากไปบ่นี่ โอ้ แต่ชุดอะ ชุดยังไม่ได้เลย เข้า เข้า เฮ้ย ยะ เดี๋ยวนะ กลายเป็นว่าของม่วงนี่ออกยากเหรอ ของที่เราอยากได้คือเราบ่ได้เหรอ อันนี้คือสิบกล่องสุดท้าย อ่า เตียวบ่ได้บ่เฮ้ย เดี๋ยวนะ เสื้อได้มาแล้ว เก่งๆไม่ได้ เดี๋ยว แล้วจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบไม่ได้ด้วยนะ ตอนที่มันคอลแลบกับเบฟอะ HUKEE ก็ไม่ได้กางเกง ได้เสื้อมาสองตัวแบบนี้เลย <laughs> กระเป๋า โอ้ย รถมอไซค์ไอ้ที่แบบว่าคิดว่าจะไม่ได้ ได้ครบเลยนะคะ ปัตเตอร์ทับมอสังเคอร์ อ่ะ คันที่สอง อ่ะ คันธรรมดา โอ้ งง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราลืมไปหรือเปล่าว่าเรายังไม่ได้สุ่ม การันตีอันนี้ เอามาทำอะไรนี่ ไปอัพรถเหรอ โอ้ โอเค แต่กางเกงไม่ได้ เฮ้ย กางเกงไม่ได้ได้ไงวะ กางเกงสวยด้วยดิ อืม เดี๋ยวค่อยไปสุ่มทีละกล่องแล้วกัน เดี๋ยวมันก็คงออกแหละ มันคงออกไม่ยากหรอกมั้ง ของม่วงด้วย งงเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ใส่กางเกง <laughs> โป๊อะไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไม่ผ่าน เออ ป่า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  เดี๋ยวพาไปส่อง สกินรถกันนะคะ อืม เบิร์นยางอยู่นี่นะ ว้า หนูปาด งามขนาดดอก ว้าด โอ้โห ท่า ท่า อ่ะท่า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  เอาเรื่องว่ะ อื้อหือ อันนี้จะเป็นตัวแรเนาะคันแรกนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวแรแดงอีกคันหนึ่งนะ เดี๋ยวดูว่ามันต่างกับตัวธรรมดาตรงไหนวะเนี่ย อันนี้จะเป็นตัวธรรมดา อืม ต่างกันแหละ อืม ก็สี่คันนี้ก็ไม่มีความต่างกันเท่าไหร่นะ ก็มีในส่วนของเรื่องสี skin แค่นั้นเลย ลูกเล่นอื่นๆก็ไม่มีอะไรเหมือนกันหมดก็คือการ burn ยางนั่นเองนะคะ ก็ลองไปสุ่มกันดูเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวภารกิจของHUKEEคือไปหากางเกงหรือไปหาเตี่ยวใส่ก่อนนะคะ บ๊ายบาย